ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นอะไร ตอนนี้ลูกค้าส่งมานะคะ จากจังหวัดอะไรเนี่ย จังหวัดอะไรคะ เพชรบูรณ์นะคะ ว้าว
โอ้โห
หน้าเตาขึ้นสนิมนะคะ
อื้อหือลึกมาก
ลึกไหม
กินหน้าเตาเยอะอยู่ ลึกมาก
อันนี้เป็นหน้าเตาที่ลูกค้าส่งมาให้ทางเราขัดนะคะ ทางเรารับขัดนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถส่งมาให้ทางเราขัดให้ได้นะคะ นี่นะคะ กำลังขัดนะคะ สนิมลึกเหมือนกันนะคะ ว้าว ขัดหลายขั้นตอนเลยนะคะ อันนี้เบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นรอบบนรอบนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดอีกทีค่ะ ขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขาวเหมือนเตาใหม่เลยค่ะ